สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมิถุนายน ปีงบประมาณ 2565 กศน.อำเภอย่านตาขาว งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอย่านตาขาวจัดกิจกรรมการเรียนการสอนประเมินระดับการรู้หนังสือของนักศึกษา กศน.ตรวจสุขภาพภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 และใช้ระบบห้องเรียนเสมือนตรังเลิร์นนิ่ง ทุกกศน.ตำบล โครงการอบรมอาสายุวกาชาดหลักสูตรการปฐมพยาบาลเบื้องต้น รุ่นที่ 733/ตง 50 ระหว่างวันที่ 8 ถึงวันที่ 10 มิถุนายน 2565 ณ ตรังอันดามันโฮเทลแอนด์รีสอร์ท ตำบลไม้ป่าด อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง งานการศึกษาต่อเนื่อง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบกลุ่มสนใจ ประกอบด้วย หลักสูตรธุรกิจขนมไทย หลักสูตรการทำน้ำสมุนไพร หลักสูตรการจัดสวนหย่อม หลักสูตรการเลี้ยงด้วง หลักสูตรการทำกระถางจากผ้าขนหนู หลักสูตรการทำผ้าเช็ดเท้าจากเศษผ้า ระหว่างวันที่ 15 ถึงวันที่ 22 มิถุนายน 2565 ณ พื้นที่อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบชั้นเรียน ประกอบด้วย หลักสูตรการเพ้นผ้าปาเต๊ะ หลักสูตรมัดย้อมจากสีธรรมชาติ หลักสูตรการทำภาพลอย หลักสูตรผลิตภัณฑ์จากไม้ หลักสูตรการถักโครเชต์ หลักสูตรการออกแบบบรรจุภัณฑ์ ระหว่างวันที่ 13 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2565 ณ พื้นที่อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง โครงการ1อำเภอ1อาชีพ หลักสูตรผลิตภัณฑ์จากเตยมะไหล ระหว่างวันที่ 13 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2565 ณ ศาลาอเนกประสงค์ตำบลทุ่งกระบือ อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง พัฒนาสังคมและชุมชน โครงการอบรมความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ให้ความรู้กับประชาชนอำเภอย่านตาขาว ในวันที่ 20 มิถุนายน 2565 ณ กศน.ตำบลนาชุมเห็ด อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการส่งเสริมการเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในวันที่ 16 มิถุนายน 2565 ณ โคกหนองนาโมเดล หมู่ที่ 4 ตำบลทุ่งค่าย อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง งานการศึกษาตามอัธยาศัย ส่งเสริมการอ่านด้วยรถห้องสมุดเคลื่อนที่ รถอ่านดี อ่านได้ทุกที่เข้าถึงชุมชน ในวันที่ 9 มิถุนายน 2565 ณ ตลาดเขาไม้แก้ว หมู่ที่ 4 ตำบลทุ่งค่าย อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง งานตามนโยบาย โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อพัฒนาการด้านกายจิตสมองของผู้สูงอายุ กลุ่มโซนน้ำตกสายรุ้งประกอบด้วยกศน.ตำบลพรงจระเข้กศน.ตำบลนาชุมเห็ดสรช.บ้านพรงจระเข้จัดกิจกรรมณวัดโลคลาตำบลพรงจระเข้กลุ่มโซนนกยักษ์ประกอบด้วยกศน.ตำบลทุ่งกระบือกศน.ตำบลทุ่งค่ายกศน.ตำบลในควรจัดกิจกรรมณวัดนาตงชัยรารามตำบลทุ่งกระบือกลุ่มโซนคลองลำชานประกอบด้วยกศน.ตำบลหนองบ่อกศน.ตำบลย่านตาขาวกศน.ตำบลเกาะเปียะจัดกิจกรรมณศาลาชมรมผู้สูงอายุบ้านทุ่งเกาะยวนตำบลหนองบ่อในวันที่ 21 มิถุนายน 2565 งานอื่นๆ โครงการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ รุ่นที่ 2 ระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 2 มิถุนายน 2565 ณ ห้องประชุม 1 สถาบันกศน.ภาคใต้อำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลา อบรมเชิงปฏิบัติการโครงงานวิทยาศาสตร์และการแสดงทางวิทยาศาสตร์ ประจำปี 2565 ระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 2 มิถุนายน 2565 ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรัง กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 3 มิถุนายน 2565 กิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ณ ถนนเฉลิมพระเกียรติ ตำบลทุ่งกระบือ อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง และพิธีวางพานพุ่มเงินพุ่มทองและจุดเทียนชัยถวายพระพร ณ ศาลาประชาคมอำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง ในวันที่ 3 มิถุนายน 2565 ประเมินคัดเลือกกศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ 2565 ระดับสำนักงานกศน.จังหวัด กลุ่มอันดามัน ในวันที่ 6 มิถุนายน 2565 ณ กศน.ตำบลทุ่งกระบือ อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง โครงการพัฒนาบุคลากรเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานด้านงบประมาณ การเงินบัญชีและพัสดุ ระหว่างวันที่ 17 ถึงวันที่ 18 มิถุนายน 2565 สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง ณ ปากเมงรีสอร์ท อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาระบบห้องเรียนเสมือนตรังเลิร์นนิ่ง สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง ระหว่างวันที่ 22 ถึงวันที่ 24 มิถุนายน 2565 ณ โรงแรมธรรมรินทนาจังหวัดตรัง ประชุมตรวจสอบหลักฐานเอกสารเบื้องต้น เพื่อขอรับสิ่งอำนวยความสะดวกสื่อบริการและความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษาสำหรับคนพิการ ปีงบประมาณ 2565 ในวันที่ 27 มิถุนายน 2565 ณ ห้องประชุมปฏิบัติการสำนักงานกศน.จังหวัดตรัง